ขับวันละคันมั้งอะลูกพี่เขา
พูดจริงๆอ่ะ เออพูดจริงๆเลย
วันละคัน ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเปลือง
วันละคันสองคันก็มันนี่แหละแล้วมาตะคอขี่ไม่เป็นเลยแต่เนี้ย
เฮ้ยได้เอเคียวพี่
ธรรมดา
สนเปล่ามีกระสุนเปล่า
โลคาสเกินเลย
มาแล้ว
มีคน
เออขี่วันละคันสองคันก็พอแล้ว
ไปซิกกี้ ให้เคียวด้วย
เฮ้ย
เราต้องเป็นสุลต่านขี่เครื่องบินวันละคันสองคัน
ไปที่สี่นี่มาแล้ว
โอ้โหเอาไว้ก่อนเลยพี่อันนั้น
โอ้โห อันนี้หนักหนาเกินไป
บล็อกเลย
ตอนนี้ในเซิร์
<laughs> มาละกำลังมา
ต่อ
เดี๋ยวตัดให้
ตายขอบคุณครับ
ไปดูหลังก่อน
เก็บไปยัง ตาย
ไหนแล้ววะเดี๋ยวรอพวกนี้มาดิ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยข้างหลังมานะแดน
โอเคพี่
อยู่ตรงสี่แยกละ
เชี่ย AK มี11นัดว่ะ มีคนตาย
เอ้ยลงไปข้างล่างแล้วเหรอ
ผมลงมาละ เฮดช็อตตาย ไม่ตายวะ
เฮ้ยไปยิงไป
ตัวตีอยู่ไหนพี่
ตาย เอา AK ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝั่งนี้นะ
ไปสิงเอา AK เอา AK นี่
มีตัวนะพี่เล็งอยู่
โอ้แล้ว
เจอละ
ฝั่งกองปืนเราอะ วิ่งเก็บปืนอยู่
ตาย
เลี้ยวขวามาเจอเลยแดน วิ่งไปหาเอง ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
เออ
มีเตียงยังอะ
สวยจริง M16 วะ
เออ
ไม่มีลูกไอ้เหี้ย
<laughs> มันลุมต่อยผม NM น่าจะปืนหมดแล้วมั้งแม่งลุมต่อยผมเลย
ซิกกี้โคตรถึกอ่ะ เออสมมติ
ห้องใครออกมาพี่
ใกล้สุดอยู่ตรงไหนอะ
ไม่มี
ไม่มีเลยมั้งมันรู้แล้วนะ
ตรง
โอ้โห
โอ้แต่มันอยู่ไกลมากเลยนะพี่
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ขัดแปด
ตายหนึ่ง
อ๋อ
ตายสามเร็ว ตายสี่ โอ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย
ใกล้ๆน้ำเก้าที่เคยไปรับของพี่บาสจำได้ปะ
อ่ะแล้วมันดันไปไกลยังไง
เหมือนมันมี
ค่ายใครพี่บอมระวัง
พี่บอม
แล้วเราไม่ไปตั้งค่ายข้างในหรอ
ตายตายเดดช็อตตาย
เฮ้ยมันกระสุนหมดกระสุนหมดมันเป๋ไอ้แดง เพื่อนมันมีปืน
ตาย พี่เจ้าของตาย
แค่เตียงนึง
ตามทันเลยพี่ยังวิ่ง
นี่ห้องนี้
เฮ้ย
มีเตียงตายสอง กูได้สามเตียง ทุบทุบทุบ
ผมห้องที่สามพี่
แดนเป็นคนวิ่งมา
เจ็บ ตาย
ไม่ข้างในข้างในไอ้ข้างในลงบินข้างในเลย
เฮ้ย อ๋อ ผมตายมันหลุดเข้ามาตัวหนึ่งมันเป๋นะ
กำลังเขาออกไปกำลังออกไปช่วยแป๊บ
ไม่ ไปล็อกเลยพี่เดี๋ยวผมจัดการเองตัวนี้
เด็กดีผม